วันนี้นะคะเราจะทำยำมาม่าหมูกรอบโคตรหมูสับค่ะ
สูตรไหน อืม อร่อยฮะ
อ๋อ อืม มาเคยซื้อแล้ว มาเป็นคนที่มีไหวพริบไหวพริบดีมากเลยแพท
หนึ่งบวกหนึ่งสองสามบวกสี่สี่เป็นแปด
ความฝันสูงสุดของแม่เลยคืออยากเป็นอะไรนะ
ของม้าเหรอนางฟ้า
โบไม่ได้เข้าเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับเพราะว่าโบปวดขี้
อันนี้เป็นเบาะนะฮะโบนั่งอย่างเงี้ย
อืม
แล้วโบก็โชคดีที่มีเธอ
ใช่
แม่ bowkanyarat เย้
คือโบเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรต้องทำหมูกรอบวันที่มาสระผมเนี่ย ประจำเลยแล้วไปไหนก็ไม่รู้จะตัวไปไหนไม่รู้เนี่ยแม่วันนี้หมูกรอบนะแล้วยิ่งใกล้งานแจ้เนี่ยคือม้าเนี่ยเอาไม่ลงเลยนะรู้ป่ะ
อุ้ยแต่คอมเมนต์บอกว่ามาผอมเยอะมากเลยนะ
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
คลิปล่าสุดก็มี
ใครคอมเมนต์
เยอะบอกมาม่าผอมลงมาดูตัวเล็กลง
โอ้ยดีใจ แต่ว่ามาบอกโบได้ชุดยังบอกยังแล้วโบไม่ลดเหรอไม่ลดไม่ลดมาแล้วเขาชุดเขามีไซส์ให้ แล้วพอทุ่มสองทุ่มอะไรก็สั่งส้มตรงส้มตำมากินอะไรประมาณนี้แบบเฮ้ยลดหน่อยวันนั้นชวนม้ามากินไอ้โบเพิ่งไปว่ายน้ำมาแล้วหิวกินไปอีกส้มตำข้าวเหนียวไก่โอ้ย
ไม่อ้วนหรอมาม่า
ไม่ได้แพทแม่เป็นแม่เจ้าสาวชนะมันต้องเพรียวนะหัวชุดม้านะมัน สวยเลย
<laughs>
เก่งนะเดี๋ยวนี้เขาซื้อหมูสวยมากเลยเลยเห็นไหมประมาณนี้นะ
โอ้โหมีด
มีดเนี่ยเข้าดีจังเลยคมมาก ทำหมูกรอบไม่ยากนะแต่มีดเนี่ย
อันนี้มาม่ารับมาแล้วเหรอคะ
ที่รับแล้วนะ
พรุ่งนี้มาม่าก็รู้ไหมคะว่ามาม่าจะได้ไปอีกแล้ว
ไปสุพรรณเดี๋ยวเย็นนี้ต้องเอาหมาไปฝาก
ออกตีห้าเหรอ
ใช่แจ้ออกตีห้าตีสี่นี่แหละแจ้ไปเกาหลีไง
อ่ะ เหมือนกันเลย
อืมแต่ว่า
แต่เจ๊ไปได้ตั้งเกาหลีนะมาเราไปสุพรรณเองนะ
โอ้ไม่ไปแล้วเกาหลีหนาวใช่ไหมแต่ตอนนี้อากาศยังไงเราไม่รู้แล้วตอนเนี้ย
ไปมีควายด้วยมาม่า
ที่ไหน
ที่สุพรรณเนี่ยค่ะ
สุพรรณมันมีควายอยู่แล้ว
ที่เราจะไปพักอ่ะเขามีควายด้วยแล้วก็มีไก่ให้เก็บไข่เป็นแบบกิจกรรมของเขา
เฮ้ย อ๋อเหรอชอบอ่ะ
มาต้องไปแข่งจับปูด้วยครับ
ดูอะไร
ปูนา
พูดไปเรื่อย
เออใช่มี
<laughs> แข่งจับกบ
ใช่มีให้จับกบตอนเช้าแล้วแต่เราเลือก
อ่าพูดถึงกบเมื่อคืนนี้ไปกับเฮียมาไปที่ตลาดบอกอยากปล่อยปลาปล่อยอะไรเฮียเขาไปบนท้าวเวสสุวรรณไว้เมื่อคืนเขาก็เลยพามาไปปล่อยตอนนี้ไปถึงอ่ะเขาขังกบตัวอย่างใหญ่เลยเขาขังไว้ประมาณยี่สิบตัวบัสบอกว่าเอาไงแม่บัสเอาแค่สองตัวนะมึงจะเอาสองตัวแล้วอีที่เหลือมันก็ตายดิเอาหมดเลยช่างไปเลยมาเลยเขาช่างหมดเลยแล้วก็มาหารกับเฮียเอาไปปล่อยแต่มันมืดนะแพทแล้วตอนนี้บัสบอกเนี่ยปลาเยอะมากเลยนะโยนขนมปังลงไปอ่ะปลาก็จะมากินกินผลสุดท้ายบัสไปเหมาขนมปังใครมาไม่รู้แล้วก็ไปนั่งโยนกันแล้วจะมีหมู่บ้านมีบ้านคนหนึ่งคนเขาก็นั่งอยู่ข้างๆเขาก็นั่งบอกมึงทำอะไรกันคือโยนไปเท่าไหร่มันก็ไม่มีปลาบอกไหนมึงบอกว่าปลาเยอะไงโยนไปอันนึงนะมันก็ไหลขนมปังไปไม่มีใครมากินบอกตอนนี้ปลามันจำศีลอยู่มันไม่ออกมาแล้วแล้วตอนเนี้ยมันก็ปล่อยกบปล่อยไปมันก็กระโดดลงน้ำกระโดดลงน้ำแล้วมีอยู่ตัวนึงตัวสุดท้ายไม่ยอมไปไม่ยอมไปแล้วทำไง ทำสองข้างเลย
เกาหัว
ไม่รู้ทำอะไรเหมือนจะยกมือแล้วบอกอะไรสักอย่างขอบคุณอะไรนี่แหละมาเลยต้มตูดเขาไปกันหมดแล้วอ่ะ
ภูมิใจ
ภูมิใจมากเลยได้ทำบุญเมื่อคืนนี้
เห็นภูมิใจหมูเหรอ
อ๋อเหรออ๋อภูมิใจมากเลยเอางั้นต้มน้ำให้ม้าก่อนไหม ในฝันมามีคนมาบอกหวยเลขนี้นะมาลุกมาลุกมาจดอ่ะแล้วมันออกด้วยเป๊ะเลยถูกไม่รู้ใครมาบอกปู่ย่าตายายที่เสียไปแล้วแหละ
ไฮสวัสดีค่ะ เราเพิ่งไปเสร็จงานจากข้างนอกมาเดี๋ยวเร็วๆนี้มีโปรเจกต์ใหญ่นะคะ ใครยังไม่รู้
ใครยังไม่รู้
เราจะพาแม่เราไปเซอร์ไพรส์ห้ามบอกแม่เรานะ และในตอนนี้แม่หมูกรอบเราอะ
หมูกรอบแล้วอบเหรอครับ
โอ้โหแม่ก็คือแม่
เร็วเลยมาเสร็จไปแล้ว
แม่คือคนที่เกิดมาแล้วเป็นคนแบบเนี้ย
มาเลยครับ
อ้าว
ทำไมถึงแม่เป็นคนแบบนี้
น่ารักไหมล่ะน่ารักไหมล่ะน่ารักไหมล่ะ น่ารักไหมล่ะ
อ้ายรักสุดดีสุดๆเลย
อุ้ย
มาเลยครับ
ล้อเล่นล้อเล่น
ครบ สวัสดีครับ
รักแม่ขอกัดนะ
ไม่กัดไม่กัด
วันนี้นะคะเราจะทำยำมาม่าหมูกรอบ
สูตรไหน
โคตรหมูสับค่ะเป็นสูตรปลาร้าคุณโบนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากซื้อน้ำปลาร้าคุณโบสามารถซื้อได้แล้วที่
ไลน์แอดตัวเฮีย
ในระหว่างที่เรารอหมูเราจะมาสัมภาษณ์คุณแม่กันอ่าโอเคมาวันนั้นเห็นคุณแม่เดินออกไปข้างนอกอยากรู้ว่าคนนั้นคือใครคะอ้า
โบชอบพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็เข้ามาพูดมาถามกันอีกอะโบ
แล้วเล่นแล้วเล่นคือแม่กลัวว่าถ้าผมพูดอย่างนี้ไปแล้วเดี๋ยวคนที่จะจีบแม่เขาไม่มาจีบไง
น่ะมันก็ยังไปอีก
เอ้าทำไมอะแม่
ไม่มี
อยากให้แม่มีแฟน
ไม่เอา
คุณสมบัตินะคะใครที่จะมาเป็นแฟนแม่โบนะคะขอแค่อย่างเดียวเลย
ไม่มีไทยทั้งนั้นอย่าเปิดทาง
รวยล้อเล่นค่ะ
ไม่ได้กินได้กินของอร่อย
เอ้ยขายเต็กโอ้ยทำไม เป็นแฟนมวยนะ
ไม่ตอนนี้แฟนคลับมาแบบอยากมาเป็นลูกม้าอยากมาเป็นแบบอยากมาเป็นแบบคนในครอบครัวของม้าเพื่อที่ว่า
อ่า ยายาแม่เชียร์ร้องไห้
อยากกินอะไรภาษีมือหมาม้าหมาม้าก็ขอขอบคุณมากนะที่ยกจ้องให้ม้าแบบเป็นเฮเชฟเฮเบอร์เชฟเฮเบอร์เชฟเฮเบอร์
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาจริงนะเนี้ ย
chef's table แปลว่าอะไร
chef's table ก็คือเชฟที่ทำงานทำอาหารเก่งๆไงเออม้าก็จะไปอย่างนั้นประมาณนี้
ใช่ วันก่อนพาแม่ไปคลินิกใช่ปะไปปรึกษาเรื่องอะไรยกหน้าแบบเย็บหน้าหมอบอกว่าอะไรปะคุณนี่เป็นคนเป็นคนที่โครงสร้างหน้าดีมาก
นายนี่
แต่คุณหมอทำอย่างนี้อยู่
บอไม่โครงสร้างของเขาว่าทำง่ายเขาบอกอย่างนี้
ไม่ใช่หมายถึงว่าแม่โครงสร้างแบบนี้หมายถึงว่าเป็นคนที่สวย
โอ้ยขอบคุณค่ะแพทบอกว่ามีพาแฟนข่าวเข้ามาชมมาบอกว่าผอมลง
ล้อเล่น ใช่ไปทำอะไรมากินข้าวแค่นี้
ก็ กินแค่นี้ก็คือใกล้งานลูกสาวแล้วไงแบบว่าอยากสวยนิดนึงจะให้ผ่านนะงานนี้ไปก่อนแล้วเขาว่ากัน
ใช่ ใช่ โอเคก็คือในงานกินยับของกินก็คือไม่
แค่เดินรับแขกก็คงแบบมันเหนื่อยแล้วล่ะเพราะว่าเป็นงานลูกสาวคนที่สองแต่งแต่คนที่สามก็ยังไม่รู้เนาะดูดูกันไปก่อน
อ่า โอเค
เดี๋ยวนะโดน
หนูก็ไม่รู้ว่าเขาจะดีกับหนูได้นานแค่ไหนแม่หรือว่าหนูจะได้อยู่กับคนนี้นานแค่ไหน
อ๋อก็ต้องอดทนนะลูกอ๋อก็ต้องอดทนนะลูก
ก็ต้องอดทนนะลูก
เอาเอาเป็นว่าเขาไม่อยู่แม่คิดว่าคนนี้เป็นยังไงคนที่โบคบอยู่นะเหมือนสุธีไม่อยู่นะ
ก็คือเคยอยู่กับโบสองคนอยู่ดีๆโบเขาก็ต้องมีวันเปลี่ยนแปลงชีวิตก็คือได้เข้ามามีเพื่อนเข้ามาแบบว่าตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันแบบว่ายังไม่ถึงว่าขั้นแฟน
ใช่เป็นเพื่อน
ไม่ก็คือก็ดีใจที่มีเพื่อนมาคอย support แล้วมีคนพาไปนู่นไปนี่ก็คือสืบทอดจากม้าซึ่งแต่ก่อนม้าไปไหนอะม้าจะไปกับโบตลอดเห็นม้าที่ไหนเห็นโบที่นั่นแต่เดี๋ยวนี้เห็นโบที่ไหนเห็นสุธีที่นั่นก็คือ
แต่แต่โบ ไม่ใช่แต่ก่อนมาจะให้โบพาไปไหนมาไหนตลอด
เดี๋ยวนี้มันทิ้งกูเลยเดี๋ยวนี้มันทิ้งกูเลย
อุ้ยพูดอย่างนี้โบเสียใจมากนะคะ
ไม่ใช่แล้วลูกๆนะไม่รู้เป็นอะไรอันนี้ต้องพูดทั้งเฮียเนี่ยทั้งโบเนี่ยแม่
ไม่มีแจ้อะ
ไอ้ฉันไม่เป็นไอ้ฉันไม่เป็น
แม่ไม่พูดถึงเจ้ไม่เป็นไรคนนี้ไม่เป็นไรนะ
แจ้เขาไม่เป็นไร
กลัวเจ้เย็นแม่
เดี๋ยวแม่อยู่ไหนไม่มีอะไรมามาโรงพยาบาลหมอนัดไปกับใครใครไปส่ง
ม้าก็ไม่ได้บอกว่าม้าต้องไปอย่างนี้นี่แบบคือหมอนัดอะก็ต้องไปบอกไปบอกบาสก็ไม่ใช่แล้วบอกโบก็ไม่ใช่แล้วเขาก็ทำงานของเขาไงซึ่งม้าก็เรียกแท็กซี่มาแป๊บเดียวม้าก็ไปแล้วไปนั่งรอ
คือไอดอลของแม่คือใครรู้ปะอาม่าคือแกเป็นคนที่ถ้าอยากไปไหนแกไปได้เลยโดยที่แบบ
เขาชอบ ใช่ไม่ไม่ต้องแบบมารอลูกแบบไม่ไม่
แต่ถ้าแม่โทรหาลูกลูกก็พาไปเปล่า
คือลูกทำงานไงบางทีแบบต้องรอก่อนนะ
อันนี้มันคลิปทอล์กเหรอแม่
ต้องเสร็จก่อนนะก็มีประมาณนี้มันก็วนอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้ไปไหนหรอกแต่บางทีพอไปแล้วไม่บอกอะโทรไปเงี้ยไม่รับสายขี้เกียจรับบางทีงอนไงบางทีมาก็งอนนะทีอย่างเงี้ยมาถาม
อันนี้เอาออกได้ไหมเนี่ย
เอาออกได้อยากให้รู้ไงแต่วันนี้บางทีเขาไปไหนเขาไม่บอกเราไงอย่างโบว่าเมื่อเช้าโบไม่บอกแทนที่จะบอกเออโบอยู่ข้างนอกนะโบไปทำนู่นนี่เราก็
บอกไม่ได้
ไอเราก็รีบอยากว่า พอมาเคาะประตูเอ้าไปไหนโอ้โบอยู่ข้างนอกโอ้โหอารมณ์เสียเลย
มันเป็นความลับของโบแม่
เดินกลับบ้านเลยบอกเอาแล้วบอกว่าให้ม้ามาหาที่บ้าน
อันนี้คือการระบาย
คือระบาย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอหมูกรอบทุกคนบอกว่าคลิปนี้น่าจะประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะวันนี้
ยังไม่ได้คุยถึงสุธีแล้วตัดไปแล้ว
เอาคุยถึงสุธีก่อนแม่ อะไรที่ไม่ดีแม่ต้องบอกสุธีนะ
ลูกสุธีก็เหมือนลูกชายคนหนึ่งซึ่งเข้ามาในชีวิตก็ก็ดีใจแต่สุธีจะนิสัยประมาณเขาจริงจังและจริงใจกับงานมาก
แต่เขาทำงานนั้นไม่เป็น
เขาก็ต้องเข้ามาเรียนรู้ไงเราต้องให้โอกาสเขา
แต่ตอนนี้เขาก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆมาก็ขอให้แบบวันหนึ่งให้เขาแบบรักโบจริงๆทำงานกับโบด้วยความรักด้วยความจริงใจมาขอแค่เนี้ย
ก็ประมาณนี้คือก็เป็นเด็กน่ารักก็คือทำงานเก่ง
เดี๋ยวเก็บไปเล่าบ้างไหมแม่ เดี๋ยวไปรอหมูกรอบกัน
ดี
อันดับแรกพริกค่ะ
อันนี้รอเย็นแล้วค่อยหั่น
ผงชูรสค่ะ ก็แม่ปั่นเองอะแม่ปั่นเท่าไหร่โบก็ใส่
มาปั่นไปพอในคะแล้วค่ะไปปั่นเพิ่มล่ะ
ไม่ได้ปั่นเพิ่มค่ะ
มีมาดูเครื่องปั่นอยู่ไอ้
ไม่ใช่โบค่ะ
อี้ล้างไปแล้วเห็นมันยังคาอ่างอยู่เลย
มะนาวมีเท่าไหร่ใส่เท่านั้น
ไอ้บอเปี้ยว
แม่ทำมาเท่าไหร่โบใส่เท่านั้น สรุปก็คือแม่เป็นคนปรุง อันนี้ก็ใส่หมดได้เลย วันนี้เราจะกินโซเดียมกันเยอะนิดนึง โซเดียมนี่เป็นตัวร้ายไหมอะพี่
มันไม่ร้ายมันศึกษาแล้วทำจากมันฝรั่ง
โซเดียม
ทำจากมันสำปะหลังโดยแท้จริงโดยแท้จริง
อู้
เดี๋ยวใส่อะไรใส่อะไร
ย อุ้ย
โบทำไมไม่ตวงอ่ะมันทำอะไรมันทำอย่างเงี้ยมันน่าไหม
หมูกรอบมันจะพอไหมล่ะเพชร
เอามีแค่นั้นแหละ
ถ้าหมูกรอบรอบนี้เป็นอย่างเงี้ยผิดหวังแหละ
มันมาอย่างนี้ต้องไปอย่างนี้มันกรอบนะดูอย่างนั้นอ่ะ
และน้ำปลาร้าที่ดีคือน้ำปลาร้าคุณโบค่ะ ใส่ค่ะ แค่นี้พอเพราะใส่เค็มไปเยอะละ อร่อยมาก อยากไปยำขายว่ะ เอาจริงปะยำที่โบชอบที่สุดเลยคือยำมาม่านะเว้ย แต่โบพยายามไม่กินมันเพราะว่ามันอ้วน แต่ดิฉันก็คือแบบก็ยังชอบกินมัน เนี่ยได้เลยเนี่ยยำไส้กรอก กุ้ง เออเอาให้สวยนะ
ได้ไหม
เอาลองชิม แล้วบอกแม่ไปว่าเป็นไง
นี่นะ หมูกรอบชิ้นที่เหลือมา เราจุ่มมาอย่างนี้
โอ้โห
เออ
แล้วเราก็ อื้อหืออื้อหือ
เป็นไงฮาซัน
กรอบมาก
เดินสามรอบ ทำไมหั่นอย่างนั้นอ่ะ
โอ้ยเพชรเฮ้ยมันต้องหั่นแบบที่ลุงคนนั้นหั่นจริงๆว่ะ
อร่อยฮะ
ไปเลยอ่ะ
ใช่ไปยึกยักยึกยักมีดเรายิ่งไม่ดีอยู่
แล้ววันนี้
มา
เรายิ่งไม่ดี
อุ้ย
อุ้ย แม่
แล้วจุ่มแบบ
แล้วเห็นเสียงไหมวะอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
มองกล้อง อ่ะหลังจากนั้นเราก็เอาหมูสับที่เรารวนน้ำปลา
ไม่ต้องใส่หมดนะ
แม่เป็นคนใจเย็นป่ะพี่
เยอะไปกะหน่อยทำไรอ่ะ
และนี่นะคะเรามีเขาเรียกว่าหมูสับรวนน้ำปลาใช่ไหมเพชร ใครที่ชอบกินยำจะรู้ดีว่าอันนี้คือสวรรค์ของคนกินยำเว้ย
เอา
นี่
อีครับอีเอาถุงถุงอันเนี้ยนะ
แล้วแม่ขยันคุยกับอีด้วยนะ
ดึงออกอีเอาไปซ้อนนี่ที่มันเหม็นๆน่ะซ้อนแล้วมัดเออหน้าบ้านน่ะ
ใช่มันเหม็นมันเชาซี่ใช่มันเหม็นมันเชาซี่
โอ้โหมีภาษาจีนด้วย คือพูดไปก่อนเดี๋ยวอีก็เข้าใจเองเข้าใจปะ
ใช่เขาอยู่กับเราเดี๋ยวเข้าใจเหมือนแต่ก่อนมาอยู่กับกงอ่ะมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยแนวนี้เลยยืนงงพูดเลย
แล้วรู้ได้ไง
เดาเอามาเป็นคนที่มีไหวพริบไหวพริบดีมากเลยแพท
หนึ่งบวกหนึ่งสองสามบวกสี่สี่เป็นแปด
ถ้าสมมติอภิบอกว่าอันนี้อันเนี้ยมาจะเป็นคนที่แบบใช้วิจารณญาณนิดนึง
คือจะไม่ได้เข้าใจทีเดียวแต่ถ้าเข้าใจแล้วเข้าใจยาวเลยนะ
ตอนนี้ไม่มีใครเข้าใจแม่เลย
กูก็งงกันอยู่
อ่ะครั้งนี้เราให้ตากล้องกินกันก่อนมาแล้วเดี๋ยวเราถ่ายอ่ะทุกคนกินกันก่อนค่ะนี่อันนี้คือของทุกคน
มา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  นี่
เหลือให้เสื้อผ้าด้วย
<laughs>
บางคนบอกว่าอยากเห็นทีมงานกินไม่ต้องอยากนะคะเขากินกันอย่างนี้อยู่แล้วค่ะถ้าเป็นหมูกรอบเขาจะเขาจะรู้ว่าเขาจะซื้อเยอะเป็นพิเศษเป็นไงอภิฝีมือแม่ตกลงมาไหม
เออ มันจะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้
อภิลองพูดดิตกฝีมือแม่เป็นไงอภิ
อะไรพูด
เพชรฝีมือแม่แม่ตกลงไปนิดนึงไหม
อร่อยอร่อยเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เอ้ยเพชรก็ไม่กล้าอ่ะแคทฝีมือแม่เป็นไงฮะ
อร่อยดีค่ะกินแล้ว
อ่ะ
เออพอมีกล้องไม่กล้ากินเว้ย
เขาต้องพูดเองพูดพูดเองไง
เออเว้ยเออไปอ่ะพี่ชายไปไหนวันนี้
ไปพักผ่อนนิดนึง่
ใช
ก็คือลุงน้อยเนี่ยแกอัดคลิปกับเรามาตั้งแต่สองสามปีแล้วในตอนนี้ ขออนุญาตให้แกไปพักร้อน
ไปเที่ยวไปใช้ชีวิตของแกก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าวันไหนแกกลับมาก็คือว่ากัน
ค่ะ ค่อยว่ากัน เห็นคือกลับมาไม่เห็นคือคือยังไม่กลับ สนุกสนานของแกอยู่
ไม่แต่ว่าเอาจริงๆนะเราอัดคลิปกันห้าวันขนาดเรายังเครียดเลยคือเขาก็คงแบบ
อยากจะเป็นอารมณ์ศิลปินอะอยากจะพักผ่อนบ้าง อยากจะไปอยู่กับเพื่อนบ้าง
หาเพื่อนหาฝูง
เอาเป็นว่าลุงน้อยไปพักผ่อนในช่วงนึงแต่เราอ่ะไม่รู้ว่าจะนานขนาดไหนเดี๋ยวถ้าเกิดวันไหนลุงน้อยมาก็ได้มาเห็นกันแต่ถ้าวันไหนไม่เห็นคือโบไม่อยากไปเร่งรัดว่าแบบเฮ้ยกลับมาคืออยากให้แกไปเที่ยวเพราะว่าไม่งั้นนะมันเหมือนแบบแกมีงานตลอดมันเหมือนไปผูก่
ไปพักผ่อนค่ะไปพักผ่อน ใช
ใช่
มัดอะไรอย่างเงี้ย
พักผ่อนนิด
ใช่
ก็เลยอยากให้แกได้ไปอยู่กับเพื่อนแล้วให้แกแวะเวียนมาถ้าวันไหนแกมาก็คือมามาอัดด้วยกันมาจอยกันประมาณนั้นนะคะทุกคนและในวันนี้เมนูที่เรากินก็คือ
นึง อืม อ่าใช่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  หมูกรอบยำมาม่า
คือ อ่ะ
กลับกัน
หมูกรอบยำมาม่าหมูสับรวนน้ำปลาค่ะกิน
เอาเอาสุธีเอาให้ยาวกับโบดิ
อีโออีอีอี
ได้ฮะ ยำมาม่าหมูกรอบรวนหมูน้ำปลา
เท่ากันนะ
<laughs>
อือหือ
อ่ะตามมาฮะ
มาเหรอยำมาม่าหมูกรอบกุ้งลวกไส้กรอกลวกพริกตำใส่มะเขือเทศมะนาวบีบ
อันนี้คือวิธีการทำใช่ไหม
ใช่อันนี้คือวิธีการทำเลย
อุ๊ยอร่อยมากเลยไม่ไหวว่ะ
นี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวซูดให้ดูนะ
มันต้องลวกแบบนี้แหละ
แม่ทำแบบสุธีดิ
โอ้ยไม่เอาเดี๋ยวเข้าจมูก
จริงๆนะเนี่ยคือยำที่โบชอบที่สุดในมันตอนยำเว้ย
นี่นะครับเพื่อนๆน้ำจิ้มลับวึ้ง
เฮ้ย
นี่นะครับเพื่อนๆแล้วก็ อร่อยฮะ
บอกว่าเราต้องมีวิธีอะ
วิธีอะไรกัน
เมื่อเช้าโบก็กินข้าวน้อยแต่สุดท้ายโบก็ต้องกินอย่างเงี้ย
ใช่ไงเพราะเราต้องกินไง
แล้วมันไม่ใช่ว่าเราบังคับตัวเองนะความจริงเราจะกินน้อยก็ได้นะแต่มันบังคับตัวเองไม่ได้มันอร่อยอะ
ใช่ เราไปกินอะไรมาเมื่อเช้าอ่ะ
ก็เดี๋ยวเนื้อ
โอ้โหยังจะกินอีกก็รู้อยู่แล้วว่าจะอัดคลิป
สามโมงครึ่งแม่ไม่ให้กินข้าวเช้าเลยเหรอ
อ๋อ
เส้นยาวๆมาดูกันฮะ
มาเคยซื้อแล้ว
ซื้อแม่ซื้อ
ซื้อแล้วแบบปุ๊บไม่เอาเลย
ยำอะไรที่แม่ชอบที่สุด
ยำวุ้นเส้นโบราณ นั่นแหละชีวิตเสียใจเลย
ดูทีอะ
ยำอะไรก็ได้ที่โบทำฮะยำอะไรก็ได้ที่โบทำฮะ
ไส้กรอกกับพุ่งไส้กรอกกับพุ่ง
มันเป็นทุกวันนี้ที่โบนอนโบเครียดมา
เรื่องอะไร
มันอึดอัดอะ
กินเยอะมากคือถ้ากินแบบพออิ่มอะโบจะไม่เครียดนะฮะแต่ทุกวันนี้คือโบกินอิ่มแล้ว
รู้ว่าเรื่องงานอะโบไม่เครียดเท่าเรื่องนี้เลย ความฝันสูงสุดของแม่เลยคืออยากเป็นอะไรนะ
ของม้าเหรอนางฟ้า มาอยากเสกทุกอย่างที่ม้าอยากอยากเสกอะ
เช่น
แสดงว่าม้า
อ๋ออ่ะพูดก่อน
แสดงว่าม้ามีเจ้าชายในฝันเลยฮะ
ม้ามีเจ้าชายกบม้ามีเจ้าชายกบ แล้วเมื่อวานไปปล่อยเขานะ
เดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดู
ดูนะดูนะเหรอนี่คือน้ำนะ
นี่
นี่ดู
เหมากบมา
อ๋อปล่อยกบ
เออปล่อยกบจับทุกตัว
มาถ่ายให้แม่หน่อย
ไปแล้วหนึ่งตัว
แม่กลับมาหน่อย
นะ
ไปเลย
มานี่นี่ดูตัวสุดท้ายไม่ยอมไป
ยกมือยกมือเหรอ
นี่ไงเขายกมือ
ยังไงลูกมัน
ไม่จับไปเล่นเลยอ่ะ
ตัวนี้ไม่ไม่ยอมไป
หนึ่งสองสามเฮ้ยตัวนี้ไม่ยอมไป
เห็นไหมมาอีกแล้วเห็นไหมดีใจมาขอบคุณ
อุ้ยมันไปแล้วไปแล้ว
นี่นะครับผมจุ่มไปอีกทีนึง
หน่อย
คือเขาอยากเป็นอะไรเอาแบบจริงๆเลย
อยากเป็นเจ้าชายกบ
เขาอยากเป็นเจ้าชาย
โอเค
ไม่ที่ฝันอยากเป็นเลย
อยากเป็นนักบินฮะ
อย่าบินเลย
จริงเหรอสุธีอยากเป็นนักบิน
ดีใจร้อนบินไม่ได้หรอก
นะตอนเด็กฮะตอนเด็ก
แล้วตอนโตล่ะ
อยากอยู่กับโบฮะอยากอยู่กับโบฮะอยากอยู่กับโบฮะ
จะถามโบว่าอยากอยู่กับตัวนี้
แม่อยากเป็นอะไรอาชีพ
ใจม้าจริงๆเลยนะมาชอบค้าขายชอบทำกับข้าว
ไม่ควรเหนื่อย
ไม่เหนื่อยแล้วจะได้เงินน่ะเออเราก็ต้องเหนื่อยก่อนไง
ไม่อยากเป็นแม่ค้า
แล้วถ้าเป็นจริงๆนี่ชอบไหม
ชอบมาชอบทำกับข้าว
ถ้าเป็นจริงๆชอบไหม
ไม่จริงอะมันต้องไม่จริง
อ๋อไม่อยากเป็น
ที่ถามเนี่ยเพราะว่าแกไม่ได้ทำหรอก
ถ้าทำแล้วมันไม่ไหวอะทีถ้าเขารู้ว่าเราขายเขาไม่ได้มาแบบเป็นคนเดียวไงเอาอันนี้นี่นี่นี่เขารู้ว่าเขาแบบขนาดมาไม่ได้ขายนะมาอยากทำอยากกินฝีมือมาม้าวันนั้นไปซื้ออะไรที่ตลาดเขาบอกมาม้าหมูกรอบอยากกินหมูกรอบ
เราลองไปเปิดร้านสัก ที่ตลาดหนึ่งเลยมา
กูไม่เอาหรอกทอดลำบากมันไม่รู้ว่าจะไม่ฟูตอนไหนมันไม่รู้ว่าจะไม่ฟูตอนไหน คุณลุ้นใช่ไหม
รู้ว่าความจริงอะโบอยากขายหมูกรอบของแม่นะแต่มันเป็นล็อตๆอะบางล็อตอร่อยบางล็อตก็เฉยๆอะ พูดเล่นหรือเปล่า
รสนี้อร่อยมาก
ไม่แต่มันไม่ฟูเหมือนตอนที่แม่เคยทำก็ต้อง
บอมันก็มันก็เป็นล็อตๆไปกูถึงไม่เปิดไง
มันไม่เหมือนพี่อาร์ตพัสสุอะ
ไม่ โอ้โหน้ำมืออาชีพแต่ถ้าทำจริงๆอ่ะฟูต้องให้เวลาเขาหน่อย
แล้วทำไมถึงไม่ฟูเนี่ย
มึงกินไม่ได้หรือมันไม่ฟูฮะมึงกินไม่ได้หรือมันไม่ฟูฮะมันก็
ลูกค้าจำไว้นะถ้าถามแม่ค้าว่าทำไมถึงไม่ฟูมึงกินไม่ได้เหรอไม่ฟูอ่ะ
แต่มันก็กรอบนะจากใจเลยเนี่ย
ไม่อันนี้ถามเป็นความรู้เฉยๆนะว่าทำไมมันถึงไม่ฟูแบบมีเทคนิคอะไรอะทำแบบนี้มันถึงไม่ฟูอะไรเงี้ย
อ่ะอันเนี้ยที่มันไม่ฟูเพราะว่าวันเนี้ยมาเอาชู่ๆไปน้อยมันต้องซับเยอะๆซับน้ำออกให้หมดวันนี้มารีบไงให้เวลามันน้อยไปหน่อยคราวหน้าเลยแก้ตัว
อ๋อซับน้ำออก แม่รู้ปะตัวดีอ่ะคือเขาติดเล่น TikTok ใช่ปะแล้วคือเขาไม่รู้ว่าวงการเนี้ยมันไม่ได้มีแค่ขาขึ้นอ่ะ
มันมีลงบ้างขึ้นบ้างใช่ปะวันนี้แหละยอดไม่ดี
เธอไปแชร์ให้เราหน่อยดิแล้วคลิปที่ให้แชร์คืออะไรวะโบไม่ได้เข้าเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับเพราะว่าโบปวดขี้
วันนี้เราไปเซ็นทรัลลาดพร้าวมาแต่เราไม่ได้เข้าเซ็นทรัลลาดพร้าวนะฮะเพราะว่าโบปวดขี้นะฮะ
คือแบบวันหลังอะถ้าสุธีทำคลิปอะไรโบต้องสแกนก่อนแล้ว
เฮ้ย
พูดไปเรื่อยไอ้ปวดมันก็ปวดแต่ไม่เข้าว่ารถมันติดจะพูดทำไม
มา เดี๋ยวโชว์นะเพื่อนๆอันนี้เป็นเบาะนะฮะโบนั่งอย่างเงี้ย
แม่
ทำไมล่ะ
มันปวดแล้วมันเข้าไม่ได้เพราะว่ารถมันต่อแถวยาวเป็นชั่วโมงอะอยู่หน้าห้าง
ไม่บางทีรถติดเราก็ต้องแบบใจเย็นนิดนึง
มันหนึ่งชั่วโมงหน้าห้างจริงๆนะมะ
กิโลเดียวฮะมา
เขาบอกว่ามันมีรถชนกันด้วยแล้วมันก็มีเหมือนงานแบบงานสุดท้ายแล้วบิวกินกับบีบีก็มาอีกแล้วโบอ่ะเลยแบบบอกสุธีว่าไม่ต้องเข้าแล้วแล้วก็เลยไปเลย
บิลกินอะ
อ่ะแล้วไปทำไม
จะไปหาอะไรกินไง
โอ้โห เราก็นึกว่าไปทำงานยังพยายามนะ
ก็วันอาทิตย์อยากไป
โอ้ โหทำให้เราเชื่อสนิทเลยว่าเออคงมีงานเนาะมันถึงได้ไปมันถึงทนขนาดนั้นอะไปหาอะไรกิน
แค่ไปเซ็นทรัลลาดพร้าวอะ
แล้วก็บ่นอยู่ในตอรี่อะ
บางทีมันมีร้านที่เซ็นทรัลพระรามสองมันไม่มีเราอยากกินไง
ก็รถติดไง
ไม่รู้ไง
เชื่อเลยว่าไปถ่ายงานลงตอรี่รถติดรถติดนะแล้วไปทำไมครับไม่ตอบด้วยนะ
แม่ถามเหรอ
อืม
ที่ไหน
ใส่ใจไหมเห็นกดดูนะแต่ไม่ตอบ
ไหนดูดิ
อันนี้อันนี้นะแล้วไปทำไมครับอ่าอ่านแต่ไม่ตอบ
แหมแม่ทักมาในเพจอะ
โบลงตอรี่มาแล้วกดเข้าไปมันก็ไปแบบนี้
มันคือเพจในเพจผมไม่ค่อยเห็นเพราะคนทักเยอะลูกก็อยู่อย่างเงี้ยไม่ทักในไลน์อะ
แล้ว
มันขึ้นตอรี่มาแล้วมาทักไปในตอรี่เนี่ยมันขึ้นแบบเนี้ยมันก็จิ้มเข้าไปใช่ไหม อ่ะแล้วก็เป็นแบบเนี้ย
แล้วก็เป็นอย่างเงี้ย แล้วไปสะดึกเลยจะใส่ซาวเหมือนตอนเช้าอ่ะ
มันมีอยู่เพลงหนึ่งหนูทีโคตรชอบเลย
เพลงอะไรฮะ
เดี๋ยวนะนะเปิดเปิดให้ฟัง โคตรชอบอ่ะ
ชื่อเพลงว่าปล่อยวาง
ฟังแล้วคิดถึงอดีตอ่ะ
อัศนีวสันต์นะ
เลย
ไม่ใช่
อ๋อวงสวัสดี
วงสวัสดีใครอ่ะ
แล้วทิ้งทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเปิดให้ฟัง
อยากชอบมาก
ไม่เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์
ฟังเฉยๆ ติดมาตัดอะไรแล้วเกินไปแล้ว แค่เปิดฟังเขาชอบเขาไม่ได้
ก็คนเก็บลิขสิทธิ์ก็คือเจ้าของเพลงนี่แหละ
ก็นั่นแหละเขาก็ฟังไงชอบไง
มันติดลิขสิทธิ์ไงใน YouTube อ่ะ
ไม่ได้เปิดฟังอย่างนั้นเราก็ชอบเราชมเราไม่ได้แบบโอ้โหเอาทุกเรื่องก็ตายแล้ว โมโหเลยอุตส่าห์อินกับเพลงมาติดลิขสิทธิ์ไม่ได้เอาเพลงของคุณมาลงอันนี้แค่แค่เปิดให้ฟังเฉยๆว่าว่าแม่ชอบเพลงนี้
แม่เขากำลังจะดีใจแล้วที่แม่ชอบเขาอะ
โคตรชอบเลยคุณร้องได้เพราะมาก
ไม่ใช่แม่อธิบายก่อนว่าลิขสิทธิ์เนี่ยมันคือว่าบางทีเขาไม่อยากให้เอาเพลงเขาเนี่ยมาทำมาหากินของคนอื่น
มาไม่ได้เอามาลงกิ่งนี้มาแค่ฟัง
เขาเขามี เอ ไอ ตรวจจับไปเฉย
คุณก็ต้องฟังด้วยเหตุผลที่เรามาฟังอ่ะ
ถ้าโบนับหนึ่งถึงสามแม่ยังไม่หยุด
เราไม่ได้เอามาแบบฟังแบบออกกับงานของเราเรา
ไอ้แคทแจ้งตำรวจ
เรามาฟังเพื่อที่แบบเราชอบเราชอบคุณ
มีคน มีคนคุ้มข้างแคท
เพลงคุณเพราะมากแล้วจะมาติดลิขสิทธิ์ได้ยังไงอุตส่าห์โฆษณาให้
ไม่ติดเขาเขาบอกให้แล้วมัน
มาชอบเพลงไหนคือเพลงนั้นดัง
ความสุขของตัวทีคืออะไร
คือเธอ คือเธอ คือเธอ
เอาความสุขของแม่คืออะไร
การนี้ช่วยโบทำงานช่วยลูกทุกคนทำงาน
แล้วความสุขเธอเหรอคืออะไร
คือไม่มีอะไรเลยอะไม่มีเรื่องเครียดไม่มีเรื่องกังวลตื่นมาแล้วมันฟรีอิสระโคตรมีความสุขเลยรู้ป่ะพูดไป
ไม่ทุกคนถ้าปล่อยวางได้ทุกคนจะมีแต่ความสุขนะ
ใช่
ม้าบอกเลยว่าชีวิตของม้าเนี่ยเหมือนจะอยู่บนเส้นได้นะแต่ม้าคอยระวังตลอดว่ามันจะหล่นตอนไหนเพราะว่ามันไม่มีที่จับไงเราต้องทำอย่างเงี้ยให้มันอยู่ก็ได้ไงเอียงไปทางนี้เอียงไปทางนี้เราต้องแบบเฮ้ยต้อง balance กันให้อยู่ใช่
สร้างสมดุล
เป้าหมายของแม่คืออะไร
เป้าหมายของเราก็เดินไปข้างหน้าอย่าถอยหลังแต่ตอนนี้อายุมาก็ประมาณนี้เรามาเริ่มถอยหลังแล้วต้องถอยให้คนรุ่นใหม่ขึ้นมา
โอ้ยอันนี้เขาพูดดีนะแม่คนรุ่นใหม่เขาจะได้ฉายแววกันบ้าง
ใช่
เหมือนแม่ไก่ไงเวลาฝนตกอ่ะลูกไม่มีที่จะไปหลบอ่ะเข้ามาหลบในในในอกของแม่แม่ก็กางปีกแบบเนี้ยแม่เปียกอ่ะเพื่อที่จะไม่ให้ลูกอ่ะเปียก
อืม แล้วทำไมไม่พากันเข้าร่มอ่ะ
ก็ยังว่าอยู่ เหมือนหนูอ่ะ น้ำท่วมมาตัวที
มันไปเอาลูกมันออกมาทีละตัวแล้วตัววิ่งไปเอาไปกองไว้เป็นกองแล้วมันรู้ด้วยนะว่าลูกมีกี่ตัวมุดเข้าไปใต้น้ำอ่ะแล้วก็เอามาวางแล้วก็ลงแล้วก็เอาขึ้นมาโอ้โหแบบรักลูกมาก
มันเป็นสัญชาตญาณของความเป็นแม่เอาจริงนะมันคือแบบสายใยอะเนาะ
อยู่นะ
ถ้าหากทางฉันว่าความสุขอยู่ที่ไหน
ว่าความสุขอยู่ที่ไหน คือการตื่นเช้าและยังหายใจต่อไปแล้วโบก็โชคดีที่มีเธอ
เธอตื่นเช้า เริ่มได้ต่อไป ครับ
แม่ ไม่แต่โชคดีนะบางคนเกิดมาแบบบางทีแม่ไม่ได้ใจดีกับลูกทุกคนไงเข้าใจปะแต่โบโชคดีที่แบบ
อืม
มาโบซึ้งหน่อยเถอะ
<laughs>
โบซึ้งจริงๆอะ
ไม่อยากซึ้งอะแต่โชคดีที่แบบว่าเป็นม้า ถึงม้าจะแบบมีลูกตอนเด็กอะซึ่งแกก็ไม่ได้เป็นวัยที่พร้อมอะเข้าใจใช่ปะ
โอ้โห
ใช่
เหมือนมีลูกปุ๊บแล้วก็แฟนแกก็ต้องเสียไป
ไม่พร้อมเลย ไม่พร้อม
อืม
อย่างเงี้ยแกก็ไม่ได้พร้อมเลยทุกอย่างก็เลยรู้สึกว่าเออก็โชคดีเนาะที่เรายังมีทุกวันเนี้ยได้ขนาดต้นทุนเราติดลบไปแล้วอะเนาะ
อืม
ขอบคุณม้ามาก ขอบคุณไม่อยากซึ้งไงเดี๋ยวร้องไห้ไม่เอา
ไม่คือม้า
ไม่ต้องละอ่ะวันนี้พวกเราก็มีความสุขมากๆเลยนะคะสนุก
หมายังไม่ได้เล่าเรื่องเลยนะ
พี่เอ้ย
กูชอบช็อตม้าสนุก
โบช้อนอย่างนี้ไม่หนุกหรอกลูกมันต้องให้มีฉากซึ้งมั่งพอซึ้งปุ๊บแล้วโบก็
โอเคเอา ผมไม่อยากร้องไห้นี่
มันไม่ได้โบร้องมาให้มาร้องคนมันไม่ได้โบร้องมาให้มาร้องคนเดียว ฮะ
มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับแม่ไหมสักเรื่อง
มีเอาความลำบากของแม่ดีกว่าที่มีลูกเยอะ
ก็คือยายใช่ไหม
ใช่ยายก็คือแบบยายอ่ะไม่ได้กินข้าวไปทำกับข้าวแล้วก็เอาไปให้ลูกกินตัวเองไม่กินให้ลูกอิ่มก่อนแล้วยายอ่ะไปเก็บเศษอาหารที่ที่ลูกกินเหลือไปกินเป็นแม่ที่แบบประเสริฐที่สุดในชีวิตอ่ะจะคุยกับยายทุกวันว่าไปไหนไปแม่ไปทำงานแล้วนะกลับมาก็บอกแม่หนูกลับมาแล้วนะ
แม่ไปทำงานแล้วนะแล้วงานแกคือลงมาชั้นเดียวถึงแล้ว
แม่ มันก็คืองานขอพรหน่อยแม่หนูไปต่างจังหวัดนะอ่ะแม่ขอพรนะหนูเดินทางปลอดภัยนะและเจ้วันนั้นเข้าไปในห้องเอากล้องไปถ่ายแล้วบอกห้องแม่เขาจะเป็นประมาณนี้นะรูปที่เขาตั้งก็คือจะเป็นรูปชาตะประมาณนี้เจ้ก็จะถ่ายถ่ายถ่ายบอกม้าไม่มีรูปแล้วมันก็ต้องเอาอันนี้มาตั้งแหละแต่ตอนนี้อยากทำเป็นล็อกเกอร์ล็อกล็อกอะไรนะล็อก
ล็อกเก็
ล็อกเก็ต
ตเชดล็อกเก็ตที่แบบเปิดมาเป็นรูปหัวใจแล้วมีตากับยาย
เอออยากทำแต่ว่าไม่รู้จะเอารูปที่ไหนไงรูปอันนั้นมันใหญ่ไปแล้วไม่เอาไปเอาไปย่อมาเล็กไม่ได้หรอก
ก็ชาตะนั่นแหละ แม่บอกว่ารูปรูปที่มันใหญ่ๆมันไม่สามารถเอามาย่อให้มันเล็กได้
เอาย่อมาเล็กแล้วจะเอาอะไรไปบูชาล่ะแล้วก็วันที่ยี่สิบนะ
ไม่ ก็เอาก๊อปปี้มา
อ๋อเหรอ
ไม่ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
ก๊อปปี้แล้วคือเขา
เอาได้ใช่ไหม
มันทำได้ฮะ โอ๊ยขอโทษ
อ้าว อะไรมึงจะหลอกอะไรมาเขากำลังจะอธิบาย
มันทำได้ฮะมะ
ได้ใช่ไหม
<laughs>
หยิบทีทำไม โอ้โหทำไมตัวทีจะพูดอะไรโบจะพูดอะไร
เอาตัวดีแล้วมันทำได้ที่ไหนมันทำได้จริงๆเหรอ
มันทำมันทำได้
อะไรอะเพะเอาไปหัวเราะอะไร
มันทำได้ไหม
ไม่ได้
กูมีสุดีอยู่ในชีวิต
ทำไม
สามรอบอะ
มันทำได้ฮะมันทำได้ฮะมะมันทำมันทำได้
เหรอ
นั่นแหละก็อยากทำแต่ก็ไม่เป็นไรแม่อยู่ในใจเราในในกระเป๋าใน
ใช่แค่อยู่ในใจก็พอแล้ว
ในกระเป๋าตังค์มีผ้าถุงนะมามาตัดออกมาชายผ้าถุงอะแล้วใส่กระเป๋าตังค์
ตัดทำไมแม่ยายไม่ว่าเหรอ
ยายไม่ว่ายายเขาบอกว่าพ่อแม่ไม่อยู่แล้วอะให้ใช้ผ้าถุงติดตัวระบาแล้วก็ปกป้องทุกอย่าง
แล้วแม่มีชายผ้าถุงไหม
มันไม่เคยใส่ผ้าถุงนะ
เอาวันนี้ก็สนุกสนานวันนี้เรื่องเล่าของม้าคือเรื่องชีวิตตัวเอง
ใช่
วันหลังเธอต้องมีเรื่องเล่าด้วยนะ
ได้
สำหรับวันนี้พวกเราก็สนุกสนานนะคะอร่อยมากอาหารวันนี้ครั้งหน้าอยากให้ทำอะไรหรืออยากให้ไปไหนอย่าลืมพรุ่งนี้ไปสุพรรณค่ะ
ค่ะ พรุ่งนี้ไปสุพรรณแล้วค่ะ
ได้เลย ถ้าเห็นผมผมจะมีอยู่พันคนนะ
อะไร
สุพรรณ
อ๋อ
สุพรรณคน
จังหวัดชื่อสุพรรณใช่ไหมแต่เขาชื่อสุใช่ไหมแล้วมันเป็นสุพรรณเขาก็เลยแบบว่ามีเขาอยู่พันคน
เออ เออ
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ